เรื่องของมิติพิศวง คนละครึ่ง พลัส และจุดๆๆจักรวาลต้องการบอกอะไรคุณรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชยฌ๙มงคลโหราศาสตร์อินโดจีน ในช่วงเช้ามืดนะครับ ก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด สดๆร้อนๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นวันแรกที่ลงทะเบียน ช่วงประมาณตีสี่กว่าๆนะครับข้าพเจ้าก็นิมิตไปว่าคนในครอบครัวของข้าพเจ้านะครับ ไปรออยู่ที่แบงค์สีฟ้านะครับ เหมือนห่วงใจว่ากลัวจะลงไม่ทันนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับที่ เมื่อข้าพเจ้าตื่นมาเนี่ยข้าพเจ้าก็นั่งสมาธิเสร็จแล้วเกือบเกือบหกโมงนะครับ ก็ปรากฏว่า คนในครอบครัวของข้าพเจ้านะครับ มาเคาะและมาเปิดประตูนะครับว่า อย่าลืมลง อย่าลืมลงทะเบียนนะ เดี๋ยวจะช้าเกินไป เดี๋ยวสิทธิ์เต็มนะครับ ให้ลงแค่ ยี่สิบ ล้านเสียงเท่านั้นเอง ตัวข้าพเจ้านั้นนะครับ คิดอยู่ในใจนะครับว่า ยี่สิบ ล้านเสียงว่าอีกนานนะครับกว่าจะเต็มนะครับกะว่าจะลงตอนประมาณเจ็ดโมงกว่าสักหน่อย แต่ก็ไม่อยากขัดศรัทธานะครับ ก็เลยลงเสร็จเรียบร้อย นะครับ ช่วงประมาณหกโมงเช้าถึงหกโมงไม่เกินห้านาทีนั่นเองนะครับแต่แต่นิมิตเหล่านี้ เป็นนิมิตที่เชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับ เพราะอะไร มันเป็นนิมิตแบบ ไร้สาระนะครับ ที่เสมือนถูกสะกดจิตก่อนนอนนั่นเองนะครับ และไม่ควรให้ความสำคัญกับนิมิตเหล่านี้ให้มากหนักนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเขียนแค่ยกตัวอย่างนะครับ นิมิตที่ไร้สาระ เพราะว่าเหมือนถูกสะกดจิตก่อนนอนเอง มันไม่ใช่เป็นไปตาม กลไกของจักรวาลอีกด้วย มาเข้าเรื่องอื่นต่อดีกว่านะครับ เข้าเรื่องของจักรวาลเนี่ย ต้องการสื่ออะไรกับคุณเนี่ย ในก่อนหน้านี้ประมาณวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็จักรวาลบ่งบอกบางอย่างที่น่าสนใจนะครับ ก็คือผมจะเล่าให้ฟังครับว่า วันก่อนเนี่ยจักรวาลเนี่ยส่งเขาเรียกว่าส่งในนิมิตเนี่ยเป็นคริสตัลใสๆนะครับ เป็นรูปทรงคล้ายๆทรงกระบอกนะครับทรงกระบอก ตรงกลางกลวงๆนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเข้ามาล้างเขาเรียกว่าล้างลำไส้ล้างหลอดเลือดของแต่ละบุคคล ซึ่งผมรู้นะครับว่าคนอื่นเนี่ย จะได้ครบทุกคนหรือเปล่า แต่ของผมเนี่ยจักรวาลส่งมาแบบนี้นะครับ ส่งให้ข้าพเจ้านะครับ มาล้างทุกซอกทุกมุมของหลอดเลือดที่ผ่านในร่างกายทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองนะครับ จึงทำให้รู้สึกว่า ร่างกายรู้สึกมันสะอาดมากขึ้นนะครับ จักรวาลคงต้องการที่จะช่วยล้างของเก่าๆสิ่งตกค้างต่างๆ พลังงานไม่ดีต่างๆเนี่ยให้มันหมดเกลี้ยงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจริงๆเลยนั่นเอง จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรื่องของคนละครึ่ง พลัส และจุดๆๆเรื่องของการล้างทุกซอกทุกมุมนั่นเองนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ